สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถบ้านสวยๆหนึ่งคันนะครับมือเดียวป้ายแดงครับสภาพสวยมากๆเลยครับคันนี้ขับเที่ยวปีใหม่ขับได้ทั่วไทยขับสบายใจแน่นอนครับกับนิสันทีด้านะครับตัวซีดาน4ประตูปี2008มือเดียวป้ายแดงนะครับรถสภาพสมบูรณ์ครับเอกสารครบพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนขับได้สบายใจขับทั่วไทยกว้างกวางนั่งสบายอลัยมีเยอะนะครับสีดาสวยๆสภาพงามๆนะครับขัดเคลือบมาให้แล้วครับ99,000ับาทนะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่ใคร สนใจนะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับขอรูปขอคลิปกันได้เลยครับรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวาเินบุรีกรุงเทพนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอานไลนละเอียดนะครับคันนี้เครื่องพันหกเกียร์ออโต้นำมาล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถโดยรวมสวยครบจบขับได้ทั่วไทยขับสบายใจกว้างนั่งสบายดูแลก็ง่ายนะครับสีดาสวยๆนะครับใครชอบใครสนใจอยากได้รถราคาดีๆสภาพงามๆนะครับขับเที่ยวปีใหม่นี้ได้สบายใจเลยครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับรับรองว่าโดนแน่นอนนะครับได้ขับกลับบ้านแน่นอนครับ ับจอทัชสกรีนนะครับภายในระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าแอร์แบ็กสองใบนะครับคันนี้รถโดยรวมสวยครับเอาไปใช้งานได้เลยครับภายในครับเอนบ่อห้าเดิมจากโรงงานนะครับใครถูกใจสนใจนะครับคันนี้เป็นสี่ด่านสี่ประตูนิสันทีด้านะครับรถสภาพโดยรวมสวยแจ่มเลยครับไม่ประมาณ1นึ0 0 0สนแปดหมื่นห้าพันกิโลเมตรนะครับถือว่าใช้น้อยนะครับตั้งแต่ปีสองพันแปดนะครับคันนี้เก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับโทรเจรจาโทรสอบถามนะครับติดต่อได้ตลอดนะครับไลน์ก็ได้โทรก็ได้นะครับขอรูปขอ คลิปได้เลยครับคันนี้มีจอทัชสกรีนมาให้นะครับที่เหลือสมาชิกพิจรารณาตัดสินใจนะครับจะถูกใจหรือไม่นะครับหากหากรถกําลังใช้งานตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับกับราคาหลักหมื่นได้สภาพเฟสวสวยนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับคู่มือคุณแจรีโมทอยู่ครบครับรถโดยรวม ส,สภาพสมบูรณ์เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่องล่างไม่ดังครับมาชมเช็คทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเผื่อมีใครกําลังหารถใช้งานปีใหม่นี้นะครับราคา99,000บาทนะครับรถสวยมากๆาครับสภาพโดยรวมแจ่มมากๆนะครับรถเราเช็คและเก็บงานเก็บสีมาให้เรียบร้อยนะครับ มีเลยครับมาดูมาทดลองขับได้เสียตังค์แน่นอนนะครับรถจูมินบุรีนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับใครไม่มั่นใจในถองพวกกลุ่มทีด้าหรือนิสสันทีด้านะครับก็จะมีคนที่รีวิวใน y o u t u b e แบบเฉพาะเจาะจงเน้นๆก็มีนะครับ ในแฟนเพจ a c e b o o k ก็มีกลุ่มครับเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้สําหรับผมนี่เรียกว่าการรีวิวเพื่อการขายคือคัดเช็คสภาพมาฝากนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เอ็นดูไม่ได้เราคัดเราเช็คให้นะครับการันตีการโอนนะครับโอนได้ทั่วไทยรถโดยรวมสวยครบจบราคา9 9 0 0 0บาทเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับตั้งแต่ปี2008วิ่งก็าแค่1น5 0 0 0กิโลเมตรนะครับก็โดยรวมก็ถึอสวยครับราคาก็น่าสนใจกับราคาและสภาพนะครับที่สำคัญคือใช้ง่ายดูแลสบายอะ มีเยอะนะครับใช้ได้อีกยาวๆรถส,สวยครับภาพดีแบบนี้นะครับมาชมเช็คทดลองขับได้เลย